ปูม้า อันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่สี่ร้อยสามแปดได้นะคะ
ฮะ
นี่สี่ร้อยประเดิมให้สามแปดพี่เอาไหมตัวใหญ่นะคะ
สามแปด ตัวใหญ่ เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ อันนี้อันนี้กุ้งมังกรเท่าไหร่อ่ะ
กุ้งมังกรโลพันพันสอง
โลละพันสอง
ค่ะ
อันนี้อะปูนี่ปูอะไร
ปูมาลาย
ปูมาลายราคาเท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบเท่ากันกับตัวนู้น
สามร้อยห้าสิบได้นะคะ
สามร้อยห้าสิบได้ เหมือนกันไหมเหมือนกันกับปูม้าไหม
เหมือนกันที่เนื้อหวานเหมือนกัน
อืม เนื้อเนื้อเหมือนกันไหม
ค่ะเนื้อเหมือนกันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูแป๊บนึง อืมใช่
ไหมคะ สองไปสองมาเลยจ้า
อือหือ คุณ
เป็นไหมคะกุ้งสองหางจ้าสองห้าสองไกลนะคะเลือกได้จ้า สองร้อยห้าสิบจ้า
หอยนะ
สองห้าค่ะ
อือหือ
กั้งไหมคะสดๆเลยจ้า เลือกเองได้เลยนะคะพี่
กั้งสดสด สามร้อยห้าสิบ
สองห้าสองเจ็ด
อืม
ปู
อยากกุ้งไหมพี่ตัวใหญ่นะ ปูสี่ห้า
โอ้ใช่
อันนี้ตัวใหญ่สิบตัวโล
สี่ตัวโลเหรอครับ
เอาไหม
แต่ครับดูแป๊บนึงครับ
ไม่ต้องดูซื้อไปเลย
แล้วก็ ครับเดี๋ยวว่าอุดหนุนนะครับ อ๋อนี่เป็นโซนอาหารแห้ง ตลาดเล็กๆนะไม่มีอะไรเยอะมีอยู่แค่โซนนั้นแล้วก็โซนติดถนน หมึกแห้ง หนึ่งร้อยบาท นี่ขายขนมด้วย อืม โอเคครับ นี่ ได้ปูมาแล้วนะครับ มากินริมทะเลซื้อมาจากแสมสารครับเนี่ย ปูหนึ่ง ริมทะเล อ่าอันนี้ กั้ง ของถูกมากนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ปูม้านะครับ อันนี้ ราคานี้ต่อรองได้นะครับซื้อไปขับรถไปซื้อแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาแวะมากินริมทะเล อ่ามาลองชิมดูครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวลองชิมกั้ง ครั้งแรกเลยนะครับนี่ที่เคยกินกั้งริมทะเล บรรยากาศ ไม่มีคนนะครับ เงียบสงบ วันสบายๆนะครับลองชิมกั้ง อือหือ สุดยอดครับอร่อยมากเลย อือหืออะไรอีกคำหนึ่งนะครับ อ่าต่อไป ปูนะครับ ปูม้า ริมทะเลสดๆเลยนะครับเนี่ย อืมเนื้อหวานมาก กินไปดูทะเลไปครับ อ่า สุดยอด <laughs> ต้นเชียงปู คำเบิ่มเริ่มเทิม อือหือ เรียบร้อย